อยู่ครับ กัดแล้ววิทย์เลยนะครับ มันกัดแล้วมันพาวิ่งนะครับ ผมส่งสายไม่ทัน โอ้ บล็อกแล้วครับ เป็นปลาช่อนท้องนานะครับ ใช้กบยางตีนะครับ ปันอ่าปลาช่อนบล็อกนะครับผม นะครับ แต่ตัวนี้เก็บไปทำอาหารนะครับ เอาได้สองสามตัวแล้วครับ เอาไปแดดเดียวนะครับ อ่า กับกบยางนะครับผม กบยางแก้คัน เป็นหมายท้องนานะครับ ท้องนาน้ำท่วม อ่า น้ำขึ้นนะครับ ก็ผิวน้ำเนี่ยค่อนข้างมีสวะนะครับ ใช้เหยื่อ กบยางเนี่ย สามารถตีผ่านมาได้นะครับผม โอเคครับ น้ำมาใหม่นะครับ อย่าลืมกบยางนะครับ สุดยอดครับ